เดวเอนดิ้งครับ นี่คือ แมตช์ที่สองเกมที่สามประจำวันนี้ครับ
ถ้ามองไปถ้าเลนกลางแน่นอนว่าโรลิออนเองจะได้ภาษีในเรื่องของการเคลียร์ wave ที่ดีกว่านะครับแต่ว่าในเลนอื่นๆก็ทางฝั่ง Bacon Time เองก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากันครับในเรื่องของการเคลียร์ wave ตรงนี้ยังกดดันที่ใส่นูก่อนครับ
โอ้โห
คิมเซนเซด้านโอ้โหซ้ายตรงนั้นครับไปไล่มาทีมเซก็ไล่ตัวของนูนูเหมือนกันแต่ทางฝั่งเคเซกับดิฟอกครับไปไล่มาร์กี้มาตรงนั้นครับเลือดหายไปครึ่งหลอดแล้วตามต่อไปที่ red buff เลยครับตรงนี้ โอ้อาร์ของเฟิร์สวันเปิดมาที่
โอ้เอาเร็วครับ
red buff ก่อนเลยครับแล้วแพ้เลเวลไปครับเต็มๆไม่มีปัญหาอะไรครับในทางกับการด้านล่าง ดึงมาหนึ่งจังหวะสองจังหวะครับนูนูตรงนี้
ก็ดึงเลดรับไปแล้วโอเวอร์ไฟสองแล้วครับ
อืมโอ้ยปัวเปรี้ยต้องระวังฟลอเรนติโน่เหมือนกันครับแล้วเกมนี้เป็นหมูหวานที่โผล่ที่เลนล่างครับ
ใช่ครับ อ่า อาจจะไม่อยากไปมารุมมาตุ้มอะไรอยู่ข้างบนด้วยหรือเปล่าครับเลยฉีกออกมาครับ
อืม
แล้วโอไฟเป็นคนรับแรงกระแทกมาครับ น่าจะไม่อยากไปเจอ เพราะว่ามีโอกาสที่จะไปมารุมมาตุ้มกันอยู่เลนบนเยอะเหมือนกันนะครับ
ครับ
การที่เป็น อาร์ อี ด้วยโรริออนด้วยครับ เลยเลือกที่ตัดสินใจมาฟาร์มข้างล่างครับ เนี่ยครับ ไม่ ไม่ contest อะไรเลยอยู่แล้วด้วยนะครับดูแล้วน่าจะปล่อยให้เป็นช่วงเวลาไปก่อนครับ
อืม ครับ
โอ้แต่แสงลง
ผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นผลดีหรือเปล่านะกับ line-up ที่เป็นเทวนาสซิปด้วยนะครับเรารู้อยู่แล้วว่า
มีโอกาสเล่น tower ครับ
อืมช่วงยิ่งช่วง late game ด้วยนะครับเทวนาสเอง
แล้วก็เอ่อพลังแฝงด้วยนะครับ ตรงนี้ยิงก่อนครับ
โหคือต่อยับนะ
ใช่ครับ
มาร์กี้นี่คือรับดามง damage ไปแต่เขาก็พอใจเลยครับได้ได้เงินครับจากอาคามี่แล้วเมื่อกี้ตรงกลางเหมือนเห็นคิมเซเองเสียบนฟิสด้วยเสียติดแล้วด้านล่างเลยไปรำชุดใหญ่ใส่ทางด้านของหมูหมูหวานครับแล้วเลื้อยเข้ามาตรงนี้ตีไปก่อนแต่
อุ้ยฟอเรน
first blood แรกตัวของทางด้านหมูหวานครับแล้วยกมาสองตัวตรงนี้ทางด้านของคิมเซยังถอยมาได้อยู่ครับตายป้อมมาต้องปิดป้อมไว้ก่อนจากทางฝั่งของเคเซครับยังตีได้อยู่ตรงนี้แต่ว่าปิดสกอร์ไม่ได้ครับ Buriram United Esports กลายเป็นทางฝั่งด้านล่างที่เป็นข้อทามที่ได้สกอร์แรกไปครับ
ตัวมั่นใจหมูหวานครับโฟเซเลียศาสตร์ความอร่อยเข้าไปเต็มหน้าเต็มตาเลยครับโอ้ฝ่ายล้มครับ โอ้แต่สิ่งที่ผม mention ค้างไว้อุ้ย
โอ้ เรายืนคนเดียวตรงนี้แต่มีคนไม่กลับแต่เป็นทางด้านของมาร์กี้แล้วยืนยิงแรกซิปโรมาไม่โดนตัวนี้รีเทเลียปัดเข้ามาได้สกอร์พร้อมกับนี่ครับการลงมาเพิ่มความสดชื่นจากตัวของเต่าเอ็กซ์ครับ
โอ
โอ้แองเจลิสเบนเดอร์แล้วกลายเป็นตัวของที่ฟ็อกเสียเหลี่ยมครับ
้ โชเฟอร์มาไม่ทันครับรับขึ้นรถไม่ทันครับอืมจะบอกว่าด้านล่างหมูหวานเนี่ยได้ free farm ได้กดดันจริงนะครับแต่ว่าพลังแฝงเกมนี้ไม่ใช่อาร์เชมี่นะ
อืม
แต่ว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้เขารอดแล้วสวนได้เมื่อกี้นี้ก็เป็นนี่แหละครับ
ครับ
ซาเกตโปรเทคชั่นครับ
อืม
เอาเลยฮะพยายามเปิดเข้าทำแล้วดูมีปัญหาครับ Buriram United Esports ฮะ
โอ้จังหวะยืนลอยข้างบนครับดีฟ็อกคิดว่า ทางมาร์กี้เองน่าจะไม่เล่นแล้วนะครับแต่ที่ไหนได้ครับรออยู่แล้วครับกลับมาทางด้านบนมีมวยอีกครั้งหนึ่งเคเซคราวนี้โดนลงโทษเต็มๆครับโอ้
เอาเลยฮะตั้งหลักได้แล้วครับ Bacon Time ฮะ
พร้อมเล่นในเลนครับคิมเซมาช่วยประกบด้วยครับ
เนี่ยครับคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเอาหมูหวานไว้ข้างล่างครับ การเล่นข้างบนโดยไม่ต้องมี carry เขาสามารถกดดันได้นะครับ โดยเอาคิมเซขึ้นไปคนเดียวนะครับ แล้วตัวมันค่อนข้างจะไปข้างหน้าได้เร็วด้วยนะครับ ทั้งตัวเออร์รอลริกเตอร์นะครับแล้วก็รัส
ขึ้นมาเคลียร์กลางแม่น้ำเคียนเซตามมา ไล่กดดันแล้ว ยังเป็น First One ที่รออยู่ที่ย่ายาวครับเห็นหน้าหมูหวานตรงนี้แตะตัวเข้าไปก่อนหนึ่งทีตีเข้ามาสกิลชั่นเด้งขึ้นไปโอเวอร์ฟลายกันแล้วโดนกดแข็งมาทำให้โดน damage ใต้ป้อมมาฟูสเลสสายความอร่อยมาตรงนี้ไล่ตบไล่ตีเข้ามาแล้วรอจังหวะจะสตาร์ที่ไหนยกจากตัวของนูนูตรงนี้ปิดสกอร์ไปได้ด้านบนก็มีมวยกันหนึ่งรอบเหมือนกันครับบริเวณหน้ามังกรเล็กครับแต่ปิดสกอร์ใครไม่ได้สุดท้ายน่าจะเป็นทางฝั่งของ Bacon Time ที่ได้มังกรเล็กไป
โอ้โห trade กันทั้งบนทั้งล่าง fight กันอย่างรัวๆเมื่อกี้นี้เอาจนได้ครับกดมาก็ฟอสสวยแล้วก็จริงครับ แต่ไม่รอดอยู่ดีโดยการเติมของนูนูครับ
ดูตรงนี้ครับมาร์กี้ยืนด้านหลัง เคลียร์ไปครับยังไม่ใช่ช่วงห้านาทีไม่ได้มี เรียกว่าพิษสงอะไรกับ tower ขนาดนั้นครับ
โอ้พยายาม hit tower ให้ได้มากที่สุดครับสกอร์หนึ่งต่อสามครับสี่นาทีผ่านไปแล้วฟอร์วันมา
เอาแล้วเห็นกิมเซนเซตรงนี้แต่ว่าเลยป้ายครับลงผิดป้ายทางด้านของเฟิร์สวันต้องกดดักชาร์จออกมาก่อนแต่กิมเซนเซก็เจ็บเหมือนกันจากอีเกิลไอครับของดีฟ็อกทางด้านซ้ายครับ
กดกระดิ่งปุ๊บแหมรถยังไม่ทันจอดเลยต้องโดดลงครับเลยป้ายฮะ
มากี้ครับจดจดจ้องจ้อง รอจะเล่นทางเคเซเข้าไปสำรวจเรียกว่าสำรวจโลกกว้างแล้วตรงนี้ซิเพก
เอาเช็ค
แปะไว้หนึ่งทีนูนุมี ulti รออยู่นะครับเคลียร์ไปได้น่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับ
การเงินก็ยังเท่าๆกันนะครับสกอร์ต่างกันนิดหน่อยครับ
สกอร์แบบมาด้านล่างครับตัวของเต่าเอ็กซ์ครับ
การจะซ้อมบนก็มีความสุ่มเสี่ยงสำหรับ Buriram United Esports ด้วยนะครับ เพราะว่าต่อเอ็กสามารถ warp ข้ามฝั่งไปได้นะครับ
ครับ ยาวๆครับคิมเซ ไปยืนรออยู่ตรงนี้หาเหลี่ยมหามุมเปิด
มาแล้ว
ulti มาแต่นี่ครับโกดทางด้านซีแบงกรีแล้วเทปเฮกลิงก์ไว้หนึ่งทีเหมือนกันครับจะโรสวนไปต้องเอาตัวเองออกมาก่อนครับคิมเซนเซ
เฮ้ย โอ้
โอ้แล้วจ่ายหนักจัดเต็มไปด้านล่างตรงนี้มีมวยกันเกิดขึ้นไหลไปที่หลัง
ข้างล่าง
tower ตรงนี้ครับอังกฤษสเปนเดอร์ลงมาก่อนที่จอเล็กด้านบนเองก็เหมือนจะมี fight อยู่เหมือนกันครับไล่ตบไล่ตีกันมามาร์กี้ตรงนี้เคลียร์ wave ได้สำเร็จเหมือนกันแต่ด้านล่างเป็นหมูหวานที่ตายตกลงไปเรียบร้อยเลยครับและเช่นเดียวกันกับโอเวอร์ฟลายครับโดนแลกไปโดยการเก็บของเกสเซอร์ครับแล้วเฟิร์สวานเองก็ไม่รอดด้วยครับ
ได้ลึกครับโดนบังคับเล่นด้วยตัวที่ตัวเองเอามาแล้วสุดท้ายเหลือเพียงนูนูคนเดียวครับ
เคลียร์ด้านล่างก่อนครับ ด้านบนเองก็เคสเซก็เจ็บหนักเหมือนกันครับยังคาดหวังที่จะปิดป้อมครับแต่คิบินเซ บีบทางขวาเข้ามา flick ยัดไปไม่โดนรีทาลิเอตกดแข็งมาตรงนี้ปิดป้อมไปหนึ่งทียิงเข้าไปแล้วรีทาลิเอตซ้ำมาอีกหนึ่งครั้งทางฝั่งของมาร์กี้เอาตัวหนีออกไปได้ครับ
โอ้โห สองคนครับเคเอกับดีฟังเซนยังพยายามเคลียร์จนได้แล้วเกือบได้มาร์กี้ซะด้วยครับได้มาร์คฟอสไปด้วยครับ
wave ใหม่มา ตรงนี้ครับต้องเฮโร่ขึ้นมาก่อนครับดูกับเฟิร์สวัน
เฟิร์สวันนูนูไปครับ
ด้านล่างครับรำหนึ่งชุดจากโอเวอร์ฟลายใส่ไปเต็มที่ครับบังคับเดมอนคลอของเกสเซอร์ครับ
โดนไปหกดอกเน้นๆครับ โอ้โห เอาละครับยังไม่เสีย tower ทั้งคู่ครับ
อืม
บวกกันน่าจะมี tower เหลือเกินฮะ
ทางก็ดูเหมือนจะเริ่มตั้งตัวได้นะครับตอนนี้การใส่สกอร์มาทางฝั่งด้านบนครับสเปริตเซนเนลเกิดขึ้นมาแต่ว่าโฟกัสไปที่การเก็บ object อย่าง Dark Slayer ก่อนครับ Buriram United Esports ครับในช่วงที่ตี tower ได้แล้วนะครับ
โอ้ดูนูไปกดเกสเซอร์ออกไปก่อนครับตรงนี้
กดดันเลือดครับ ตัวของเออร์รอล เคเซต้องเรียกว่า babysit อย่างแท้ true งัดตรงนี้เคลียร์ wave ก่อนละกันครับมาร์กี้จ่าย Mark of the Hunt ไปพอเห็นว่าจ่ายไปแล้วก็เปิดที่สปิริตเซนเนลเลยครับ
มาร์กี้ฉลาดครับไม่ยอมให้ wave เข้านะครับ ต้องเดินหาทุกพุ่มเลยครับ เค เอส เอ บอกมาร์กี้นี่ไปเรื่อยเลยครับ
ไล่ ไล่ทุกพุ่มครับ โอ้แอลซ้ายครับ นูนู ต้องมาระวังเหมือนกันนะครับแล้วเดินไล่เหมือนกันคราวนี้คิมเซนเซมาแล้วหลังแล้วงัดได้สองทีเคเซแล้วเบรกเกมเสิร์ฟ stun มาแอลโลเคออสไปแล้วเข้ามาตรงนี้จะกระโดดมาแต่มาน่าจะไม่ทันเลยครับอมไปได้ก่อนแล้วจับยกมาแต่ล้างได้สำเร็จตรงนี้เข้าไปปิดป้อมแต่ปิดป้อมสวนขึ้นมาเหมือนกันจากทางด้านของเต่าเอ็กซ์
โอ้ย โอ้ยคิมเซนเซใส่สวยมากดีว่า เค เอส เอ save ทันนะครับ
ยิงสดงดเชื่อเบื่อทัวร์ครับยิงจากระยะปลอดภัยและมี buff Dark Slayer Dark Slayer ครับ
ก็ยิง tower สบายหน่อยครับ พยายามกดดันจนได้ครับเจ็ดนาทีครึ่งครับได้ tower มาแล้วครับทางด้านของเรมิเตอร์สปอร์ตกับการ Bacon Time เมื่อกี้นี้ โอ้ก็มีจังหวะ set up ได้สวยมากนะครับ
ถือว่ายื้อได้นานมากแล้วด้วยนะครับ
ติดไม่ลง สองต่อห้าครับการเงินเท่าเท่ากันเลยครับ สูสีมากๆครับ เริ่มพยายามพา ฟ็อกเซนย้ายฝั่งแล้วครับ Buriram United Esports
ช่วงแปดนาทีตรงนี้ครับ Slayer ครับและ Holy Dragon ครับ สลับฝั่งมาครับดีฟ็อกเสิร์ชจะเข้ามาแตะสับหมูไปได้สองตัวตรงนี้เรียกเลือกได้เหมือนกันแต่ว่าจังหวะอีกก็อายแล้วยิง stun แปะมาแล้วสับได้อีกหนึ่งจังหวะเหมือนกันครึ่งหลอดแล้วเตะมันคอเหนียวมาจะเล่นต่อครับจังหวะลงมาเทเซอมได้ทันไว้
สวนครับ
แล้วด้านหลังเฟิร์สวันตามมาเก็บงานดูดเลือดไปหนึ่งทีแต่ตรงนี้มีแค่ Mark of Frost ยื้อได้แป๊บเดียวครับ
ด้านบนก็โดน tower เหมือนกันนะครับอยู่คนเดียวครับทางด้านของโอเวอร์ฟลาย
โอ้ อยู่ลำพังวาเวตรงนี้ครับแต่ก็ได้ทางด้านของ Holy Dragon ไปครับสำหรับ Buriram United Esports ครับด้านล่าง เค เอส เอ ยืนรอเพื่อนๆอยู่ครับให้มาทำ wave มาร์กี้เดินเข้าพุ่มมาตรงนี้ลิงก์ไปหนึ่งทีปัดรีทาเลนหนีออกไปคิมเซจะต่อยแต่ไม่ถึงระยะแล้วโหนสลิงพิงเชือกปิดเป้ามาตรงนี้แล้วไปล้วงด้านหลังก่อนแต่มาร์กี้ตรงนี้เคลียร์คีเวลไปครับคิมเซตาตกลงไปแล้วครับแล้วด้านหลังตามมาจะยกจังหวะนี้ครับมีทีทาเลนหรือเปล่าไม่จำเป็นต้องใช้เพราะตรงนี้ยังไง
โอ้โห
damage ก็เพียงพอครับด้านหลังสาฟูสเลตมาแล้วทางด้านหน้าตัวของเต่าเอ็กซ์ระเบิดเกาะได้สกอร์มาเหมือนกัน
เป็นการ warp กลับไปบ้านแล้วกลับมาเติม fight ฝั่งนี้ทันสำหรับหมูหวานด้วยครับทำให้เฟิร์สวันหมด skill แล้วครับ
แต่ระลอกสองมาหรือเปล่าเคเซมีซิปโรอยู่กับตัวนะครับเต่าเอ็กโดนยิงฟรีตรงนี้รอจะเล่นต่อครับกดทางด้านมารุสมาแล้วยิงสาดไปด้านหน้าเพื่อปิดป้อมรอไว้หนึ่งจังหวะดีฟ็อกเองเหลือเรื่องค่อนข้างที่จะเยอะครับ
เอาไปเล่นลึกครับ โอ้โห
แล้วลิงมายิงใส่หมูหวานแล้วแองเจลิกสเปนเดอร์ลงมาและแลกชีวิตไหมครับนั่นเลยครับ
เฮ้ย คือ
โอ้ตัวเคเซเซฟไม่ทันครับ
แต่เล่นท่ายากครับ flicker ขึ้นไปยิงเหลือจ่อแล้วจะให้เคสเอรับกลับกลายว่ารับไม่ทันครับ โดน damage tower ด้วยครับล้มลงไปก่อนครับโอ้
ดูเหมือนจะ บังคับฝืนเล่นไปหน่อยนะ
ใช่ครับ
ใช้ซิปโรแล้ว ให้เคสเล่นยอมพลีชิปเองนี่อาจจะ
จะดีกว่าหรือเปล่าครับ
อืม อาจจะมองว่าต่อ X เองนั่นแหละครับ รอ กดเอเลไซเคิลมาแล้วก็อันนั้นอยู่แล้วนะครับก็
แล้วไม่ได้เคลียร์ wave นะครับตรงนี้
ตีก่อนตีคนก่อนแล้วโดนซีซีรวมนี่แล้วเราก็แชร์ออกไปทางด้านซ้ายแต่ไม่รอดอยู่ดีครับรู้ตามมาเติมไม่ทันเลยครับ เดี๋ยวมันคลอออกไปแล้วครับตัวของเกสเซิร์ต
เริ่มเกิดการปะทะกันใหญ่โตมาโหฬารเรื่อยๆตรงกลางเอากันอยู่อีกแล้วฮะ
ไปครับตรงนี้ครับมีเปิดทางด้านของ มาเดอะฮันมาแล้วยิงสวนเหมือนกันจากด้านหมูหวานคิดมีตรงนี้โอฟลายจะเล่นต่อยังไงดีครับตรงกลางน่าจะไม่ทันแล้วทางด้านฟ็อกเซแล้วโดนตัดเราเบรกไว้ตรงนี้แล้วการว่าโดนไล่ยิงมาป้อมตรงกลางก็เสียโอฟลายก็ไม่รอดเหมือนกันแต่หมูหวานที่ล้ำหน้าขึ้นมากรรมการเป่าปี๊ดโดนทางฝั่งดีฟ็อกครับ
ไปเล่นกับคนนานเกินไปครับโอเวอร์ฟลายจังหวะนี้ครับไม่ได้โฟกัส wave ก่อนนะครับพอโดนไล่ออกมาเสีย sprint ก็เลยเคลียร์ไม่ได้ครับ
ยกมาสุดทางแต่เกสเซิร์ตบิ๊กแม่เดินสวนแม่เดินสวนมาแบบนี้โอ้ได้สับหนึ่งทีออกทางด้านซ้าย
โอ้ย โอ้โหนี่ฟ็อกเซนนี่ยืนแกใจแข็งจริงนะครับแกยืนหนาวคันธนูไม่สนเลยครับ
ไม่มีใครชนครับตรงนี้ จ้องครับบริเวณหน้า Infinite Slayer
มั่นใจในกันและกันครับพี่เคกันโอ้โห
โอ้แล้วยิงโอ้ยิงแรกเลยครับดีฟ็อก กะว่ายังไงเคสเอมา save แน่นอนครับตรงนี้ซิแบงกรีไปแล้วแล้วซิโรออกมาครับจ่ายทั้งสอง ulti ไปแล้วด้วยครับนูนูรอจังหวะสวนกลับจับยกมาได้หนึ่งตัวตรงนี้มีล้างมาเหมือนกันแล้วสับมาทางฝั่งของเฟิร์สวันจังหวะเข้ามาพอดีด้วยครับแองเจิลเฟนเดอร์จะสวนขึ้นกันสวนมาสวนกลับไม่โกตรงนี้ฟิกเกอร์ยัดเข้ามาจากทางฝั่งมาร์กี้แต่ปิดใครไม่ลงครับ
โอ้โหนี่บ็อกเซนจังหวะจะสวนนี่ก็จะหลาวอย่างเดียวเลยก็เดินขึ้นหน้าน่ากลัวเหลือเกินครับแลกกันไปแลกกันมาจะมีเซนเดอร์ save แล้วจะสวนเหมือนกันสำหรับก็ทำเดินต่อตรงนี้
ยังพยายาม
เจอหน้าแล้วครับ
โซนไว้อยู่บริเวณหน้า Infinite Slayer ครับเพื่อนต้องกลับไป regen ก่อนทางฝั่งของ Bacon Time ได้โอกาสเปิดมาตรงนี้ น่าจะต้องยอมแพ้แล้วหรือเปล่าครับทางด้านของเฟิร์สวันครับแล้วแหมมีเบรกไว้ให้ไม่สามารถดึงเข้าไปหาได้ด้วยครับและการว่าจะสวนขึ้นเหมือนกันแล้วลูดมาไม่โดนแต่ว่าโดนนะก็แชร์มา
โอ้โหดิฟ็อก
stun ที่สองตัวจากทางฝั่งของฟ็อกเซนครับจับยกขึ้นมาตรงนี้แล้วโดดมาจากตัวของเกสเซอร์แต่อยู่ท่ามกลางวงล้อมของ Buriram United Esports รอจากสตารี่ไนท์นั่นเลยครับอีกหนึ่งสกอร์จากทางฝั่งบุรีรัมย์ที่เก็บไปได้
โอ้ดิฟ็อกยืนเหลี่ยมดีมากครับอารอนไอออสยิงเสียบเป็นไม้เสียบลูกชิ้นเลยฮะ แล้วยืนเหลี่ยมได้โอ้โหยิงฟรียับยับเลยครับ กล้าเล่นมั่นใจในเพื่อนร่วมทีมครับ สิบต่อเก้าครับสูสีกันมากครับเมื่อกี้ก็ยังเทรดกันอยู่ครับ
ไม่เสียใคร ไม่เสียใครไปด้วยนะครับแถม Bacon Time อินฟินิตเซเยอร์ ใช้ไม่คุ้มเลยครับไม่ได้กดดันอะไรเลยครับได้แค่ buff มาแล้วเลยครับแล้วยิงด้านหน้าตรงนี้โอ้
โอ้โหเดินขึ้นหน้า
no สน no care มาร์กี้ทางด้านซ้ายด้านขวางัดมาสองทีตรงนี้มีคน save รอโชเฟอร์มารอ save แล้วจับยกมาด้านหน้า retaliate ปัดออกไปขีดตรงกลางว่าอย่างไรครับทางฝั่งของการปิดเป้ามาแล้วมีจ่ายด้านหลังครับเฮียว่าไซติงปิดสกอร์ตรงนี้จากนูนูครับ
โอ้โหดีฟ็อกนี่ยืนรับ damage ไปด้วยมั่นใจใน เค เอส เอมากๆฮะ
โอ้ แหมเริ่มขึ้นหน้าไปเรื่อยครับตรงนี้ทางด้านของนูนูครับแล้วด้านล่างเขาก็ยังแยกดันกันอยู่ครับตัวของเฟิร์สวันครับ ได้ tower ไปเหมือนกันครับ
โอ้ take action ตลอดเวลาคิมเซพยายามจะโซนอยู่ตรงนี้เคลียร์ wave อยู่ครับ
หลิงมาถึงที่แอโร่เคออสไปต้องออกทันทีครับคิมเซไม่งั้นนี่มีปัญหาแน่ครับ
อู้โดน
แล้วไหลเข้ามาตรงนี้ทางฝั่งโอไฟไปโซนที่ด้านหลังครับจับยกขึ้นมาโดดโหลไปได้ก่อนจากเดมอนคลอตรงนี้ปิดป้อมมาหนึ่งทีเหมือนกันทางฝั่งโอไฟแล้วเสียสละชีวิตเพื่อได้ tower ด้านในครับ
ไปดึงความสนใจเพื่อให้ดีฟ็อกเซนได้มีเวลายิง tower ครับ
เหลาต่อครับตรงกลางเรียกว่าไม่มีเรียกว่า
มวยมา
action แบบ non-stop มาริอุสมาได้สองตัวเกเซยืนแนบแนบยืนแนบแนบเข้ามาแล้วนูนูอยู่ด้านหน้าครับ
โอ้โห โอ้โหเมื่อกี้นี่เคได้บังให้สองหมัดเลยนะครับ โอ้แล้วนูนูเข้าน่ากลัวมากจริงๆครับเมื่อสักครู่โอ้ยกเอาหรือเปล่า
แล้วยังจะทำทำว่าจะถอยกลับแต่ว่าไม่กดดันเมื่อกี้นี่ เกือบเหมือนทำท่าทำทางจะเข้าด้วยนะครับแต่ว่ายังแม่ใจไม่
เหมือนเพื่อนห้ามไว้ว่าอย่าพึ่ง
เคสบอกไม่อยู่ safe นะเมื่อกี้โชเฟอร์ไปส่งรถอยู่นะยังไม่ถึงรอบใหม่
เออ แม่ รถมันหมดรอบครับ การเงินตอนนี้ฉีกไป สองสาม พันครับ สิบเอ็ดต่อสิบ สูสีมากครับโอ้โห take action ตลอดเวลาไม่มีใครยอมใครแล้วบอกเลยว่าอาจจะเกิด การระเบิดภูเขาเผากระท่อม fight เดียวเปลี่ยนชีวิตกันได้นะฮะ โอ้โหการยืนของดีฟอกเกมดีดี เรียกว่าแฟนๆกำดาดมแหละ
มั่นใจนะว่าแบบยังไงเคเซ
ใช่
save ได้แน่ๆนะครับแล้วคือถ้า มาโถมที่ตัวเขานี่ พื้นที่ด้านหลังทั้งโนโนแล้วก็เฟิร์สวันจะมีโอกาสเล่นแน่นอนนะครับ
กับการหมูหวานนี่ยังยืน position ดีมากๆอยู่ข้างหลังนะครับยังไม่โดนจับจ้องนะครับเป็นคิมเซนเซที่พยายามหาเหลี่ยมจะควัก
อืม ครับ อืม
ทางด้านดีฟ็อกเซนอยู่หลายครั้งนะฮะ
เข้าไปเช็คพุ่มตรงนี้เจอมาร์กี้วิ่งหนีมาก่อนครับด้านบนคลิปเข้าก็ได้ tower ไปเลยครับบุรีรัมย์ จะรอ ตัวของกอสเลเยอร์ไหมครับครึ่งนาทีครับสาดฟูสเลตมาก่อนตรงนี้ยกได้หนึ่งตัวเหมือนกันแต่คลิปหมดไปแล้วนะครับ ทำ wave มาตรงกลางก็ wave เข้าด้วยครับแต่ว่าการด้านนอกได้ครับ Bacon Time น่าจะรอเล่นหรือเปล่าครับบุรีรัมย์ตรงนี้
เอาละครับ
เดี๋ยวกดดันคลิปให้สูงไว้ก่อนครับ
ความมืดกำลังเข้าครอบงำครับยี่สิบวิครับ โอ้โหดูดิฟ็อก
โอ้เปิดอีกก็อายแล้วกระเสิร์ตแล้วไหลมาด้านหน้าตรงนี้ครับไอตีเป็นที่กดดันใส่เคสเซครับจากทางด้านทีมเซนเซแล้วยิงแอโร่เคออสมาสตันต่อหนึ่งทีตรงนี้เกสเซิร์ตว่าอย่างไรโดนแบบเยอะมากดูเลือดขึ้นมาเหมือนกันแล้วจะโจมแต่ไม่ทันครับตรงนี้ตายตกไปเรียบร้อยเลยครับทางฝั่งของเคสเซก็น่าจะรอดยากฟิกเกอร์ตามเข้ามาซิปโรตรงนี้แล้วพยายามจะยื้อเวลาแต่สุดท้ายก็ไม่ไหวเหมือนกันด้านล่างก็ไปทำ wave ไปก่อนทางฝั่งของเฟิร์สวันแล้วก็ตัวของนูนูครับ
นั่นแหละอย่างที่บอกครับไม่ทันขาดคำครับช่วงเวลาค่ำคืนครับ วิสัยทัศน์อาจจะขมุกขมัวไปหน่อยครับโชเฟอร์บอกรับไม่ทันครับปัดน้ำฝนไม่ดีฮะมืดขนาดนี้เรียบร้อยครับโดนสวนแล้วจังหวะที่คิมเซเองก็รอจะควักอยู่หลายครั้งแล้วครับ
โอ้ นั่นแหละครับ โอ้ ตายในจังหวะที่สิบห้าพอดีด้วยครับแน่นอนการคุมกอสเลเยอร์ตัวนี้เป็นของ Bacon Time ครับ เสียไปก่อนแล้วสำหรับทางด้านของ tower ด้านในด้านล่างนะครับแต่ว่าคราวนี้จะได้ปล่อย God Slayer ครับมีโอกาสได้คุมสถานการณ์ด้วยครับต้องรอดูครับว่าจะเล่นอย่างไรต่อครับ Buriram United Esports
โอ้รถคันเมื่อสักครู่นี่เสียหลักพลิกคว่ำลงเขาไปทั้งโชเฟอร์ทั้งคนคนนั่งเลยนะครับ สิบเอ็ดต่อสิบสอง ครับ กลับมาพร้อมกับกอสเลเยอร์ที่เลนกลางฮะ มาดูกันครับว่า team fight บังคับขนาดนี้จะเป็นยังไงครับ
ห้าต่อห้าครับ เดี๋ยวดูความเป็นเซเนียลครับไปดันด้านล่างฟรีๆก่อนครับตัวของเตาเอ็กซ์ ดันเอา tower ด้านล่างก่อนครับ โอ้เราไม่ไม่ยุ่งเลยนะไม่รีบให้ creep ดันไวด้วยนะครับปล่อย God Slayer ให้ตี creep คนเดียวด้วยนะครับไม่ยุ่งกับ creep ด้วยครับ
โอ้ ทำตัวให้นิ่งที่สุดครับเพราะว่าสนามประลองตรงนั้นนี่คือซ้ายขวาโซนมิดเลยครับ
ยืน ยืนคุมโซนไม่อยู่ครับแต่นี้ก็ใช้ Eagle Eye กับฮิโอไซติงครับระยะไกลสักหน่อยครับแล้วจะเข้าไปแต่โอ้โห damage ตัวนี้เฟิร์สฟันโดเยอะมากครับแล้วยกไปจัดเต็มมาด้านขวาทางฝั่งมาร์กี้จะเข้ามาประจำการมีโอฟลายยืนรออยู่ด้วยครับ tower ที่สองตรงกลางน่าจะได้ไปเลยครับมี damage เสริมจากด้านหลังด้วยพร้อมกับ creep wave หนึ่ง wave
ภารกิจของบุรีรัมย์คือต้องต้องเคลียร์ God Slayer ก่อนครับ
น่าจะเคลียร์โอ้โหดูนุโดน damage ไปเมื่อกี้
โอ้โห
ว่าเจ็บหนักครับถือว่าเคลียร์ไปได้ครับแต่ก็นั่นแหละครับทำให้ เรื่องของ การเงินการเงินอะไรก็เริ่มจะตีโต้กลับมาเหมือนกันสำหรับตัวของ Bacon Time ครับ
เป็นจังหวะสำคัญเลยนะครับ ในช่วงเปลี่ยนกลางวันกลางคืนแล้วก็เซขึ้นแล้วเอา tower ตรงกลางกลับมาได้ถึงสอง
นะ
tower รวมถึงด้านล่างด้วยนะครับ
นั่นคือความสำคัญมากนะครับกับ God Slayer นะครับคือเราเห็นชัดเจนมากเมื่อกี้นี่บุรีรัมย์เองฝ่ายบุกแบบบุกอยู่เพลินๆนะ
ใช่ครับ ฮะ
แต่ว่าไปพลาดโหถือว่าค่อนข้างสำคัญเหมือนกันครับ ด้านล่างครับเคเซิร์ตยังไม่ออกแต่เห็นหน้าของเฟิร์สวันแล้วล้อมหน้าล้อมหลังมาแตะตัวไปก่อนหนึ่งที
อุ้ย แล้วพุ่มน่ากลัว
ตรงนี้มาร์กี้รอจะงัดอยู่แต่ว่าเอ๊ะทางด้านแอลขวาเหมือนจะมีคนนูนุปาดเข้ามาแล้วจับยกไปไม่โดนใครครับมาร์กี้รับ damage อยู่ด้านหน้าหัวไฟมาแล้วกด Demon Claw ไปแล้วจับมาตรงนี้เปิด ulti มาสับไปสองตัวแต่อมเข้าไปได้ก่อนสำหรับตัวของโชเฟอร์มีคนลงมาช่วยซ้อนโอไฟเข้าไปได้รำอยู่ตรงกลางแล้วกลายเป็นมาร์กี้ตามกับตัวนั้นแต่จังหวะไหลเข้ามาตรงนี้ครับเหมือนจะเป็นฝั่งของ Bacon Time ที่ดูดีกว่าแล้วฝั่งหมูหวานยิงฟรีสปอร์ตสุดงานมายิงใส่ด้านหน้าทางฝั่งดีฟอกเองก็บอกก็มีดูเลือดมีดูเลือดเหมือนกันตามมาฟิกขึ้นหน้าไล่ตบไล่ตีเข้าไปเปิดล็อกชิลไล่เข้ามาตรงนี้ครับเบรกเกมเสิร์ฟไว้จาก
ฟิกกันน่ะ
stun ของตัวเกสเซอร์แต่ดูท่าทางจะรอดยากสักหน่อยครับมีเกิดขึ้นมาใหม่แต่ท่ามกลางวงล้อมของบุรีรัมย์เจ็ดอีสปอร์ตครับ
ขวามีคลิปด้วยครับ
แล้ว creep ขวาไหลเข้ามาแบบนี้ เคเซบอกว่าก็ถึงหน้าที่ของฉันแล้วสินนะ
ไปดิครับ
กลิ้งมาด้านหน้าตรงนี้หมูหวานว่าอย่างไรปิดป้อมมาปิดป้อมกลับไม่โกงเราจะเข้าไปเล่นนูตายลงไปก่อนตัวหวานก็ตายเช่นเดียวกันเกิดขึ้นมาจากท่านก่อเกิดตรงนี้ทางฝั่งของดีฟอลเองยังยิงฟรียังยิงฟรียังยิงอยู่ตรงนี้และเหมือนจะเป็นเป้าไปหาตัวของเต่าเอ็กซ์แล้วเปลี่ยนใจไปตีป้อมและขึ้นนำไปก่อนครับ